สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญเจ้าสัวอโยธยา หลวงพ่อสำราญ วัดสง่างาม อำเภอบางไทร จังหวัดอยุธยา ด้านหน้าเป็นพิมพ์ทรงเจ้าสัว เหมือนเหรียญเจ้าสัววัดกลางบางแก้วนะครับ เป็นรูปพระยืนอยู่ในซุ้ม ส่วนด้านหลัง มียันต์อักขระ หลวงพ่อสำราญ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสง่างาม บางไทร จังหวัดอยุธยา เป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปที่น่ากราบไหว้ในยุคปัจจุบัน ท่านเป็นศิษย์ของอาจารย์ เมี้ยนวัดโพกบเจ้า ศิษย์สายหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อขันวัดนกกระจาบ หลวงพ่อห่วงวัดบางยี่โท หลวงพ่อเรียบวัดเหล่า หลวงพ่ออินวัดเกาะหงส์ หลวงปู่พิชัยวัดเขาหงส์ ศิษย์หลวงพ่อปื้มวัดปากคลองมะขามเฒ่า น้องชายของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า และท่านยังได้ศึกษาวิชาเบี้ยแก้ จากหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้ว ศิษย์เอกหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วด้วย ยังได้วิชาตะกรุดดอกไม้ทอง จากหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพน ศิษย์หลวงพ่อเขียว และหลวงพ่อสนั่นวัดเสาธงทอง จังหวัดอ่างทอง ก่อนบวชหลวงพ่อท่านยังได้ศึกษาวิชาจากสายฆราวาสในแถบอำเภอบางไทรกรุงเก่าอยุธยา รวมทั้งปู่ของท่านเป็นหมอยา จึงเป็นพระที่เชี่ยวชาญด้านรักษาโรค เช่นพ่นน้ำมนต์รักษาโรค กวาดยาเด็ก ปัดเป่าผู้โดนของและสิ่งไม่ดีเข้าตัว แถมการดูฤกษ์ยามเพื่อเป็นการมงคล และพิธีกรรมโบราณหลายอย่าง นอกจากนี้หลวงพ่อ ท่านมีการทำวัตรสวดมนต์วันละ 3-4 ครั้ง ท่านยังฝึกวิชานั่งกรรมฐานและเรียนนักธรรมด้วย วัตถุมงคลท่านทำไว้มากมาย เช่นเบี้ยแก้ พระเครื่อง นอกจากจะได้รับวิชาสายวัดนายโรง ยังไปเรียนวิชาจากหลวงปู่เจือในการสร้างเบี้ยแก้ด้วย เบี้ยแก้ของหลวงพ่อ ท่านจะจารอักขระ เช่นยันต์มงกุฎพระพุทธเจ้า ท่านจารได้สวยงามมาก ท่านเล่าให้ฟังว่า เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางที่สร้างค่อนข้างยาก เพราะมีสรรพคุณครบเครื่อง แก้กันได้หลายอย่าง เจ้าสัวท่านหน้ากล่องจะเขียนว่า เจ้าสัวสง่างาม ที่ระลึกในงานทำบุญหลวงพ่อสำราญ วัดสง่างาม บางไทร จังหวัดอยุธยา 2555 วันนี้ก็พามาชมเจ้าสัวอโยธยา เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ